เรื่องนางในดงกล้วย พรายตานีเป็นผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ตามตำนานว่ากันว่าเป็นหญิงงดงาม มีกลิ่นตัวหอม ราวดอกกล้วย ผมยาว มีฝ่ามือและฝ่าเท้าสีแดงอ่อน ดุจตีนนกพิราบ ริมฝีปากมีสีเหมือนตำลึงสุก รูปร่างของพรายตานีจะมีลักษณะเหมือนลำต้น กล่าวคือ ถ้ากล้วยตานีมีลำต้นที่อวบ พรายนางตานีก็จะมีรูปทรงท้วม แต่ถ้ามีลำต้นโปร่ง บาง พรายนางตานีก็จะมีรูปทรงฉลวย สวมชุดนุ่งห่มด้วยสบายสีตองอ่อน ผ้านุ่งโจงสีตองแก่ ความเชื่อเรื่องต้นกล้วยตานีมีว่าถ้าคราวออกปีจะมีพิธีพลีพรายนางตานี โดยเครื่องพลีจะมีหัวหมูบายศรี สำรับข้าวหวาน ข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียน เครื่องหอม โดยเอาแหวนและสร้อยทองคำไปคล้องที่งวงปลีกล้วย เป็นเครื่องประดับ และนำผ้าผืนไปพันรอบต้นกล้วยตานี เพื่อขอให้มีโชคลาภคุ้มครองคนในบ้านหลังจากเซ่นไหว้แล้ว ให้นำดอกในปลีกล้วยตานีไปตากแดดให้แห้ง แล้วบดให้เป็นผงผสมกับผงอิทธิเจ ผงอิทธิเจ คือผงของดินสอขาวที่ลงยันต์เพื่อใช้ในทางให้เกิดเสน่ห์เมตตามหานิยม หรือบางทีก็เอาดอกในปลีกล้วยตานีไปใส่ไว้ในตลับสีผึ้งใช้สำหรับสีปากเพื่อให้เกิดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยม เช่นเดียวกันเมื่อใช้สีผึ้งนี้สีปากแล้ว แย้มปากพูดออกมาก็จะมีเสน่ห์ ถ้ากล้วยตานีทำพิธีเซ่นไหว้แล้ว เกิดออกปลีกลางต้น ก็ถือกันว่ากล้วยตานีนั้นเกิดมีพรายนางตานีขึ้นแล้ว ตามที่เล่าลือต่อๆกันมา เรื่องการมีเมียเป็นพรายตานี พวกชายหนุ่มที่ยังเป็นโสดอยู่ จะไปทำพิธีเพื่อให้ได้นางตานีมาเป็นเมีย โดยไปที่ต้นกล้วยตานีในเวลากลางคืนทุกคืน สุดแต่โอกาสจะอำนวย พอไปถึงก็กล่าวคำเกี้ยว ประเล้าประโลม นางตานี และจะต้องตั้งความเพียรไปเกี้ยว จนกว่าพรายนางตานีจะใจอ่อนจากนั้นเอามีดเฉือนตอนโคนกล้วยที่มีลักษณะเหมือนเง่า เอามาก้อนหนึ่ง แกะสลักเป็นรูปผู้หญิง ใส่ตลับหรือภาชนะอื่นไว้ ต้องเซ่นไหว้ทุกเช้าเย็น ทำอย่างนี้อยู่หลายๆวัน พรายนางตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝัน เป็นผู้หญิงสาว รูปร่างหน้าตาสวยสดงดงาม สมดังใจ ที่เคยนึกเคยจินตนาการมาก่อน แล้วนางจะยอมตนเป็นเมียผู้นั้นในความฝัน เมื่อได้นางพรายตานีเป็นเมียแล้ว ชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นอีกไม่ได้ ถ้ามีก็มักจะเป็นอันตราย แต่ถ้าต้องการจะมีเมียจริงๆ ต้องบอกกล่าว ขออนุญาตนางตานีเสียก่อน พรายนางตานีเป็นเมียที่ดี เมื่อเห็นสามีซื่อสัตย์ไม่ปิดบังความจริง ก็จะอนุญาตให้มีได้ ซ้ำยังจะช่วยเหลือเพื่อให้การนั้นสำเร็จ แต่ก็มีความเชื่อว่าผู้ที่ได้นางตานีเป็นเมีย มักจะมีอันเป็นไป เพราะจะโดนดูดพลังงาน หากชายใดมีเมียเป็นพรายตานี จะสังเกตได้จากอาการคือซูบผอม แก้มตอบ เหมือนคนอดอาหาร หากเจอชายลักษณะเช่นนี้ ก็จะนิมนต์พระภิกษุหรือเชิญหมอผีมาทำพิธีกรรม ให้คนทั้งสองแยกจากกัน และอุทิศส่วนกุศลให้นางตานีไปสู่สุคติ ผีตานี คือผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี แต่ไม่ใช่ว่าต้นกล้วยตานีทุกต้นจะมีพรายตานี